สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่เกม Roblox ใน map Driving Empire นะครับ ก็วันนี้ครับมีรถอัปเดตเข้ามาใหม่นะฮะ ก็มีทั้งหมด สาม คันนะครับผมจะมีคันไหนบ้างก็ตามนี้เลยนะครับ คันแรก โอ้โห มันอ่านว่ายังไงวะเนี่ย <laughs> รู้สึกเหมือนจะเป็นรถแบรนด์ใหม่นะครับผมบอกเลยว่าไม่รู้จักแถมอ่านยากอีกต่างหากนะครับผมมันอ่านว่าอะไรวะเนี่ยคาดีแลนหรือคาดีเลกเขียอะไรไม่รู้นะฮะรุ่น ซี ที เอส วี โอ้โห อะไรวะเนี่ย เวกอน วากอน โอ้โห <laughs> ชื่อแบรนด์ก็อ่านยาก ชื่อรุ่นก็อ่านยาก เออ เอาไปเลยนะฮะ ราคา ห้าหมื่นห้าพัน นะครับผม ส่วนคันที่สองนะฮะ ก็แบรนด์เดียวกับคันเมื่อกี้นะฮะ แต่รุ่นนี่เป็น ซี ที โฟร์ วี Blackwing นะครับผม ราคา ห้าแสน นะ และดูจาก background แล้วนะ สีแบบนี้รู้เลยว่าขายเป็นแบบ limited แน่นอนนะฮะ คันนี้ อืม รู้สึกว่าน่าจะเป็นรถแบรนด์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเกมนะครับ เพราะรถแบรนด์นี้ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ น่าจะเพิ่งเข้ามาใหม่ ส่วนคันสุดท้ายนะครับ ทีเด็ดของวันนี้เลยนะครับผม นั่นคือ Hennessey ครับ แค่ชื่อแบรนด์ก็แบบ โอ้โห แล้วดูจากรูปตัวรถ อือหือ และดูจากราคา เออหือโหด <laughs> ราคาโหดมาก แปดล้านสองแสนนะครับผม เป็นรถ Hennessey รุ่น เอฟ ห้า เอ็ม Roadster นะครับผม ไม่ธรรมดาแน่นอนนะฮะ ที่บอกไม่ธรรมดานี่ก็รู้อยู่นะครับผมว่าไอ้ตระกูล เอฟ ห้า นี่คือแบบโหดทุกตัวนะครับผม โหดทุกคันนะฮะ ถ้าให้ผมคาดเดาคันนี้ก็ไม่ต่างกันแน่นอนนะครับผม และที่สำคัญครับรุ่นนี้เป็นปี สองพันยี่สิบห้า ด้วย
ว้าว
นี่มันรถใหม่ล่าสัตว์เลยนี่หว่า <laughs> ไม่รู้ว่าโหดหรือดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมรีวิวคันนี้ให้ดูครับผมไป คือตอนนี้ผมยังอึ้งกับราคาอยู่เลยนะฮะว่าทำไมมันถึงแพงขนาดนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาภาวนาให้ stat สมกับราคากันนะครับผม <laughs> คือผมพูดเลยนะ ถ้า top speed แพ้ไอตัว เอฟ ห้า สีเหลืองคัน ห้า ล้านนั่นนะฮะ ผมตอบเลยว่าอย่าซื้อ <laughs> ก็ตัวรถนะครับก็อยู่ในโชว์รูมตรงนี้เลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตารถกันแบบชัดๆกันนะครับผม นี่นะฮะข้างหน้าโอ้โห ก็ทรงคล้ายๆแบบเดิมเลยนะฮะ เท่อยู่แล้วนะครับผม นี่ด้านข้างล้อรถ สวยงามมาก โอ้โห ข้างหลังครับผม เฮ้ย ตรงนี้มีธงชาติฝรั่งเศสด้วยนะครับผม <laughs> อยู่สุดยอดไปเลยนะ โดยรวมๆก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับตัวรถเท่ครับผม โอเค อย่างแรกตัวรถนะครับ ผมให้ผ่านนะฮะ มีความเท่สวยหรูนะครับผม ก็ตามสไตล์ Hennessey เอฟ ห้า นะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู stat กันนะครับ นี่เลยนะ Hennessey F ห้า เอ็ม Roadster แปดล้านสองแสนครับผม มาดู stat กัน โบ๊ะฮึมอู้ สุดยอดนะครับผม top speed ห้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง เริ่มต้นให้มา ห้าร้อย ถ้าแต่งเต็มนี่ก็แบบ หกร้อย แน่ๆนะฮะ โอ้โคตรเร็วครับผม อย่างนี้ต้องเปรียบเทียบเลยนะฮะไอ้ดูซิไอ้ตัว เอฟ ห้า คันสีเหลืองนี่มัน top speed เท่าไหร่นะครับผม โอ้โห สี่ร้อยเก้าสิบแปด นะฮะ อุ้ย มันก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นี่หว่า <laughs> ห่างกันแค่สองแต้มเองเหรอ top speed ห่างกันสองแต้มแต่ราคานี่โดดมาแบบคุณว่าห่างกัน สิบยี่สิบ แต้มอะ โอเคช่างมันนะครับผมให้มาห้าร้อยนี่ก็ดีแค่ไหนแล้วนะต่อไปออกตัวครับผม สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ handling เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เบรก หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับออกตัวเหมือนจะน้อยไปหรือเปล่านะฮะแต่ที่แน่ๆผมจำได้ handling กับเบรกเยอะกว่าตัว เอฟ ห้า สีเหลืองคันนั้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวย้อนกลับไปดูนะครับผมใช่เลยนะเยอะกว่านะครับผม handling กับเบรกแต่ออกตัวโอ้โหชัดเจนห่างกันแบบครึ่งเลยนะฮะซึ่งมีความเป็นไปได้ที่เจ้าตัว Hennessey รุ่นใหม่นี้จะเน้นแบบแรงปลายนะครับผมแรงต้นน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปลองดูอีกทีนึงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราซื้อกันเลยครับผมเอเจ้าสี original หรือว่าสีส้มดีนะอุ้ยมันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยดูดูแล้วเอาสีเดิมนี่แหละจบคลิปแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นสีส้มนะฮะ <laughs> มาซื้อเลยแปดล้านสองแสนครับผมจัดไป เงินกูแน่นอนครับซื้อเสร็จแล้วต้องแต่งครับผมมารถขนาดนี้ค่าแต่งจะขนาดไหนเริ่มจาก engine ก่อนเลยครับผมโอ้โห สี่แสนสองหมื่นอัปเกรดโอ้โห นี่แค่ค่าติดตั้งค่าอัปเกรดของ engine นี่ก็ล่อไปเกือบล้านนะ <laughs> โอ้โหหนักหน่วงมากเทอร์โบครับผมจัดไปยาง สองแสนห้าหมื่น โอเคใส่เต็มไนโตอัดเข้าไปอือเอาให้สุดแล้วอยู่ที่เงินหมดนะฮะอ่ะยางสุดท้ายขับเคลื่อนล้อครับผมมาโอ้โห สองล้อนะครับเริ่มต้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนให้เป็นสี่ล้อนะครับโอ้โห สี่แสนห้า โอเคถ้าซื้อพลาดขึ้นมานี่มีน้ำตาไหลแน่นอนนะแพงครับ <laughs> อ่าโอเคตอนนี้ก็แต่งเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับค่าแต่งนี่หมดไปประมาณห้าล้านหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ๆก็หมดเยอะอยู่นะฮะคือแบบโดยรวมๆนี่น่าจะสิบกว่าล้านได้เลยนะฮะทั้งค่ารถแล้วก็ค่าแต่งนะครับผมโอเคมาดู stat หลังแต่งกันเลยนะครับ top speed ขึ้นมาเป็นหกร้อยนะครับออกตัว สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ handling เจ็ดสิบเจ็ด เบรก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นคันอื่นผมไม่มั่นใจนะแต่ถ้าเป็นไอ้คันนี้นะผมมั่นใจเลย <laughs> ผมเชื่อนะครับผมเบรก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะฮะโอเคต่อไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงรถกันครับผมมาเดี๋ยวเราเรียกรถกันเลยนะครับแล้วฟังเสียงกันโป๊ะ โอ้ เฮ้ยผมนึกว่าจะเสียงเดียวกันกับรุ่นอื่นนะฮะที่ไหนได้ไม่ใช่ว่ะเฮ้ยโอเคมากเลยนะเสียงสตาร์ทเครื่องนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเร่งเครื่องกันนะฮะมา อู้ โอ้โห เสียงยังกับรถแข่งมากเลยนะฮะไม่รู้จะอธิบายเสียงยังไงนะมันเป็นแบบดัดดาดแสบๆนิดนึงนะฮะแต่ไม่ได้ออกไปทางทุ้มอะไรอย่างงี้เนาะแต่คือเยี่ยมครับผมเรื่องเสียงผมให้ผ่านเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างในรถกันนะภายนอกนี่เราดูกันไปแล้วเนาะต่อไปดูภายในนะครับผมมา โอ้โหเฮียโอ้โหดูจากพวงมาลัยผมว่ารถแข่งแน่นอนนะเนี่ยทรงนี้เนี่ยโอ้แต่สวยมากเท่มากข้างในหรูจัดวิดีกุดเลยนะครับผมเยี่ยมแน่ก็ประมาณนี้ละกันนะภายในรถนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเอารถไปทดสอบกันนะครับก็จะทดสอบด้วยสามสนามเหมือนเดิมนะฮะสนามแรก drag race นะครับผมสนามที่สองไฮเวย์สนามที่สาม cross country race นะครับผมตามนี้นะฮะไปเริ่มจากสนามแรกก่อนเลยนะสนาม drag ไปมาครับทดสอบสนามแรก drag race นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะทำเวลาได้เท่าไหร่สาม สอง หนึ่ง ไปครับโอ้โหยัดเข้ เฮ้ย โอ้ตายแล้วอย่างนี้ โอ้ โอ้ โอ้โห กูว่าแล้ว <laughs> ออกตัวช้ามาก <laughs> เฮ้ยนี่กูแต่งเต็มหรือยังวะเนี่ย <laughs> โอ้โหนี่ถ้าไม่แต่งนี่จะออกตัวช้าขนาดไหนวะเนี่ยนี่ถ้าไม่แต่งเต็มนี่ผมว่ารอบไปแปดวิได้แน่นอนนะฮะก็ทำเวลาไปได้เจ็ดวินะครับผม เจ็ดจุดสี่ นะฮะก็พูดเลยว่าไม่ผ่านนะครับผม <laughs> ช้าไปนะครับเริ่มมาก็เฮี้ยเลยนะฮะบอกเลยครับไม่เหมาะนะฮะกับสนามนี้นะครับผมแต่สนามต่อไปนี้แหละไม่แน่นะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับกับสนามไฮเวย์ครับผมมาโอเคครับทดสอบสนามที่สองนะกับสนามไฮเวย์ครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะทำเวลาได้เท่าไหร่ก็ stat ออกตัวย่ำแย่ก็ก็แย่จริงๆนะฮะแต่แย่เกินไปหรือเปล่าช้ามากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูสนามนี้กันนะหนึ่งไปครับ แรงปลายนี่น่าจะโอเคเลยแหละ ออกตัวช้าจังวะ แม่งโอ้โหแรงปลายนี่ก็ใช่ว่าจะดีเนี่ยรอบเครื่องมาช้าจังวะโอเคตอนนี้เกียร์ห้าแล้วครับเกียร์หก อ่ะบวก boost เข้าไปเสริมหน่อย มีกี่เกียร์เนี่ยเจ็ดเกียร์นะครับผมส่วนความเร็วตอนนี้โอ้โหยังไม่แตะหกร้อยเลยนะนี่กูแต่งเต็มจริงปะเนี่ย <laughs> เออเเรียบร้อยครับผมโอ้โห ยึดเคเฮ้ยจริงปะเนี่ย <laughs> Hennessey โดน nerf เหรอ ยี่สิบแปดวิครับผมถามว่าช้าไหมมันก็จริงๆก็ไม่ช้านั่นแหละนะเพราะว่าเกณฑ์ผมตั้งใจไว้คือยี่สิบแปดวินะถ้าไม่เกินยี่สิบแปดนี่ก็คือเร็วนะครับผมแต่นี่มันคือเข้าใจไหม เอฟ ห้า ไอ้รุ่นเนี้ยมันทำได้เร็วกว่านี้ไงตอนนี้ผมเริ่มสงสัยแล้วว่าสรุปรถคันนี้นี่มันเหมาะกับสนามไหนสุดวะเนี่ยใครรู้ก็บอกด้วยนะครับผมก็เป็นว่าสนามนี้ได้ยี่สิบแปดวินะครับผม ยี่สิบแปดจุดสอง นะตามนี้โอเคสนามต่อไปนะสนาม cross country เล็กครับผมไปทดสอบสนามสุดท้ายนะครับกับ cross country นะครับผมก็สนามนี้นะจะเน้นเรื่องเลี้ยวกับเบรกเลยละกันตอนนี้เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าเบรก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เชื่อเชื่อได้หรือเปล่า <laughs> เริ่มใจแป้วเร็วเย้ยความเร็วอย่างนี้อ่าไปครับลองดูครับผม ความเร็ว แรงต้นแรงปลายไม่ค่อยดีอย่างนี้นั้นขอเบรกเลี้ยวดีละกันนะหนึ่งสองสาม อุ้ย มันก็เบรกอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองโค้งหน้าโค้งนี้ยังไม่ค่อยชัดโค้งนี่แหละ อุ้ย โอเค เบรกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อได้ครับโอเคอย่างนี้โอเคไปไปโอ้โหเลี้ยวเลี้ยวผิวเลยของจริงนะฮะนี่ เลี้ยวเลี้ยวง่ายว่ะเบรกง่ายหรือที่มันเบรกง่ายเพราะว่าความเร็วมันไม่ไม่เร็ว <laughs> รอบมันช้าไงมันเลยเบรกได้ง่ายหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมโอ้โหแต่ที่รู้เบรกเลี้ยวอันนี้ดีจริงๆฮะไม่ต้องกลัวเรื่องแหกโค้งแน่นอนนะเพราะว่ามันเลี้ยวง่ายนะครับผม เลี้ยวง่ายเบรกง่าย จัดไป ปีนอุ้ยจนป้ายไปหนึ่งป้ายแล้วจัดเลี้ยวดีจริงไหมเนี่ยเลี้ยวดีจริงนะแต่กูกากแค่นั้นเองนะอ่าโอเคถึงทางตรงแล้วครับผมไปดูรอบเครื่องครับผมมันเกินไปอ่ะมันช้าไปเปล่าโอ้โหมันจะจะถึงขอบสุดขอบแล้วเนี่ยมันยังไม่หกร้อยอีกเหรอเขาเลยตันที่หกร้อยแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเลยของแต่งบักปะเนี่ย <laughs> เออของแต่งบักปะเนี่ยไอ้สัตว์ไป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 เบรกเบรกโอเคเลี้ยว สวยงามครับปึ๊บเบรก เลี้ยว ชนป้ายอีกแล้วกูเอาเป็นว่าตอนนี้นะที่มั่นใจได้เลยคือเบรกเลี้ยวนะครับผมดีดีมากเลยนะส่วนเรื่องออกตัวนะครับผมกับความเร็วแรงปลายอะไรอย่างนี้นะรอบเครื่อง ย่ำแย่มากนะครับผมตอนนี้ ไม่รู้ว่าบั๊กหรือเปล่าไม่รู้ด้วยที่แต่มันเกินไปจริงนะกับราคาขนาดนี้นะโอ้รู้สึกอยากขายแล้ว <laughs> ราคาแปดล้านค่าแต่งห้ากว่าล้านไม่เอานะเพื่อนจริงปะเนี่ยสัตว์ยังอึ้งเลยนะครับผมอ่ะโค้งสุดท้ายแล้วครับผมไป วูบ วีบชัมโบ โอ้โห ก็ทำเวลาไปได้สองนาทีห้าสิบแปดวินะครับผมมันก็ดีใจนะที่ไม่ถึงสามนาทีแต่แบบเฮ้ยนี่ Hennessey นะเว้ยเอาเป็นว่าคนดูย้อนกลับไปดู Hennessey อาคารสีเหลืองที่ผมเคยรีวิวไว้ก็ได้นะครับผมแม่งทำได้ดีกว่านี้นะถึงแม้ตอนนี้จะโดน nerf ไปแล้วผมว่าก็ยังทำได้ดีกว่านะฮะแต่เฮียนี่มันแย่ตั้งแต่เข้ามาเลยเหรอ เอางี้เดี๋ยวผมเอาคันนี้ไปทดสอบให้ดูอีกรอบหนึ่งดีกว่านะครับเจ้าตัว เอฟ ห้า ราคา ห้า ล้านนะครับผมก็จะทดสอบสารสนามเหมือนเดิมนะแดก highway cross country นะครับแต่ผมแค่จะไม่ขับให้ดูนะแต่จะขึ้นแปะเวลาไว้นะครับผมว่ายังดีอยู่หรือเปล่านะครับโอเค โอเคก็เป็นไงบ้างครับผมทดสอบให้ดูแล้วนะฮะคือถ้าจะเอามาฟาร์มนะครับฟาร์มแบบจริงจังเลยนะครับผมก็ยังมองว่าไอ้ เอฟ ห้า คันห้าล้านสีเหลืองคันนี้นะครับยังดีกว่านะครับผมยังดีกว่ายังคุ้มกว่านะครับผมแต่ถ้าใครแบบเงินเหลือนะฮะเงินเยอะก็ซื้อคันนี้เก็บไว้ได้นะครับผมเพราะว่าแน่นอนมันเท่นะฮะยอมรับเลยว่ามันเท่กว่าคันสีเหลืองแน่นอนนะครับผมไว้ขับโชว์สาวโกโก้อะไรอย่างนี้นะครับผมไม่ค่อยแบบใช้แข่งใช้ฟาร์มสักเท่าไหร่นะฮะคือถ้ามาแข่งกับไอ้ตัว เอฟ ห้า สีเหลืองคันนี้ก็บอกได้เลยว่าแพ้นะครับผมแพ้ทุกสนามเลยนะไม่ว่าจะเป็นแดก highway cross นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มั่นใจจริงๆนะว่ามันเป็นความเร็วที่แบบ bug อยู่หรือเปล่านะครับต้องรอแก้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะซึ่งแบบโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆก็ หนักหน่วงอยู่นะ <laughs> ก็ตามนี้แล้วกันนะถือว่าคลิปนี้ช่วยเป็นการตัดสินใจให้กับท่านผู้ชมนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรหรือจะทำอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย